พูดถึงจังหวัดสะอาดของโครงการปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระครบรอบ แปด ปีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เอ่อ เท่าที่ฟังดูนะครับ ก็ถือว่าทางจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยเขาพยายามแข่งขันกัน เพื่อเอ่อดำเนินการบริหารการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ ส่วนราชการในจังหวัดเนี่ยพยายาม ที่จะดำเนินการเพื่อให้การท่องเที่ยวมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยการบริหารจัดการขยะก็ต้องขอชื่นชมนะครับ
ไฮไลท์หลักๆที่เราเห็นปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พอปีนี้ ผมเพิ่งมาปีแรกเท่าที่ผมดูเนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับมีประเด็นหนึ่งที่ท่านกล่าวว่า การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเนี่ยต้องอาศัยกำลังของกระทรวงมหาดไทยเป็นสำคัญ ในฐานะที่ท่านเคยอยู่กระทรวงทรัพย์
แน่นอนครับ
ท่านจะสามารถช่วยประสานกระทรวงมหาดไทยให้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นได้อย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ประสานอยู่ครับ ทุกหลายเรื่องนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมประสานให้หมดเลย รวมทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เรื่องขยะเนี่ยก็ประสานครับ ผมก็ได้ข้อมูลมาจากกระทรวงทรัพย์ส่วนหนึ่งที่มาพูดวันนี้นะครับ
ท่านมองว่ามันจะทำให้การทำงานราบรื่นขึ้นได้ยังไงบ้างมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยกันนะครับ แต่ถ้าผมว่ากิจกรรมใดที่เป็นวาระสำคัญเนี่ย ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ไม่ร่วมด้วย ไม่ใส่ใจหรือไม่ดำเนินการ ผมเชื่อว่าสำเร็จยาก เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย พูดแล้วผมว่าประชาชนในพื้นที่เชื่อ
เอ่อจะมีการนำโครงการต่างๆไปต่อยอดยังไงบ้างอะคะ
ก็ผมในฐานะเคยอยู่กระทรวงทรัพย์เนี่ย ผมก็เรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย ผมก็พยายามประสานให้ทางมหาดไทยนะครับ โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ให้มีส่วนร่วมในการผลักดันทุกโครงการครับ เพราะผมมองว่า คนที่พูดและประชาชนเชื่อแล้วฟังก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ทางท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ถ้า ผู้นำในกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยไม่ร่วมด้วย ไม่มีกิจกรรมใดที่จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรอกครับ
เห็นว่าในปีนี้มีเยาวชนที่ได้รางวัลหลายคนเลย ท่านมองถึงการที่จะส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการดูแลจังหวัดสะอาดให้ดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เยาวชนมีส่วนร่วมนะครับ ผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทาง ถ้าเยาวชนไม่ร่วมมาร่วมตอนอายุมากนะครับ มันก็ไม่อินเท่าไหร่นะครับ ผมว่า หลักคิดหรือวิธีการเนี่ย ผมเชื่อว่าดีอยู่แล้วครับ โอเคนะ
สุดท้ายอยากให้นายเชิญชวนของปีหน้านิดนึงครับว่าทางแต่ละจังหวัดจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ได้รางวัลจังหวัดสะอาดของปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
พอผมผมเชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ทุกท่านทราบโครงการนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ทุกท่านตั้งใจนะครับ แล้วก็ เขาก็พยายามที่จะแข่งขันทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกจังหวัดดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ โอเคนะครับ
โอเคขอบพระคุณ